สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ WCIA Channel ประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 โดยผมกัน WCIA นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตตลาด วันศุกร์ นะครับ ปัจจุบัน สำหรับความเคลื่อนไหวของตลาดนะครับ ที่โชว์อยู่ในหน้าจอ MSCI วันนี้หุ้นส่วนใหญ่ลดลงนะครับ ตามตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนนี้ที่ NASDAQ ลงค่อนข้างแรงนะครับ ลบ 2.22% S&P 500 ลบเกือบ 1% ดาวโจนส์บวกนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือตัวเลข Small Cap 2,000 ซึ่งเป็นดัชนีหุ้นตัวเล็กหน่อยนะครับของสหรัฐอเมริกาบวกถึง 3.77% แสดงว่าตอนนี้เงิน ตัวหุ้นตัวใหญ่ที่ขึ้นมาอย่างร้อนแรงตั้งแต่ปีที่ผ่านมาปลายปีที่แล้วนะครับ ขึ้นมา เริ่มมีแรงขายและมาเข้าซื้อตัวเล็กที่ underperform มาตลอดนะครับ ก็ถือว่าเงินไม่ได้ออกจากตลาดหุ้น แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนกลุ่ม เล่นจากตัวใหญ่ มาตัวเล็กนะครับ งั้นขอดู heat map นะครับ ของดัชนี S&P ของ NASDAQ 100ก่อนละกันที่โดนขายเยอะๆ จะเห็นได้ว่า หุ้นใหญ่ๆ โดนขายค่อนข้างแรงติดลบกว่า 2% กว่า Nvidia หุ้น ที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงที่ผ่านมาลบ 5.57% เมื่อคืนนี้ Apple ลบ 2% กว่า Microsoft ลบ 2% กว่า Microsoft ลบ 2% กว่า Google Meta ลบ 4% Tesla โดนลบ 8% นะครับ อันนี้ก็ ต้องรอดูว่าอันนี้เป็นการ rotate เพราะขึ้นมาเยอะเลยโดน take profit นะครับ หรือว่าจะย้ายการย้าย sector เนี่ยอย่างจริงจัง หรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้ามาดูหุ้นตัวเล็กที่บวกอย่างร้อนแรงขึ้นมา ก็จะเป็นหุ้นเล็กๆ อันนี้คือ ถ้าเป็น trading view ก็จะดูตามเป็น market cap นะครับ มันก็จะเป็นหุ้นเล็กๆเล็กๆแน่นอนว่าทั่วตลาดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อคืนนี้ เกิดอะไรขึ้นมีตัวเลข CPI นะครับ ตัวเลข CPI ผมขอดูนิดนึงนะครับ ตัวเลข ล่าสุด ที่ตลาดรอดูคือก่อนหน้านี้เนี่ย 2-3 วันเนี่ยก็คือทางพาวเวลนะประธานเฟด เขาแถลง ต่อวุฒิสภาสหรัฐถึงแนวโน้มเศรษฐกิจ แล้วก็มีแนวโน้มว่า ตลาดก็คาดว่าน่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ ก็คาดว่าน่าจะเป็นรอบเดือนกันยายนนี้นะครับ เพราะว่าสัญญาณต่างๆ พวกเงินเฟ้ออะไรก็ออกมาชะลอตัวลง ประมาณตามคาดไว้นะครับไม่ได้มีอะไรที่เป็นตัวปิดกั้น แล้วก็พาเวลก็บอกถึงแนวโน้มว่าโอเค ถ้าเกิดว่าการ ขึ้นนโยบายดอกเบี้ยนโยบายระดับสูงนานเกินไปมันก็ไม่ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นตลาดก็คิดละนะฮะหุ้นตัวใหญ่อะไรก็มาก่อนเพื่อนนะครับ จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ ที่ผ่านมา ก็มีตัวเลข CPI ออกนะครับ ก็จะแบ่งเป็น CPI Headline CPI Year on Year ในเดือนมิถุนายน ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าตลาดเนี่ยก็น่าจะตอบรับดีแหละ เพราะว่า ชอบอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าลดดอกเบี้ยเร็วกว่าคาด อาจจะครั้งหรือ 2 ครั้งในปีนี้ก็ทำให้เป็นบวกกับตลาดหุ้น นะครับ Core CPI ลดลงนะฮะ 3.3 จากที่เดิมเนี่ย 3.4 ก็ถือว่าอ่อนตัวลงมา ต่ำกว่าที่ประเมินไว้เล็กน้อย นะครับ วันนี้ก็จะมีพวกตัวเลขจีนออกในระดับต่อมาเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ งั้นกลับมาดูที่ตลาดนะครับ ว่า sector ไหน Impact บ้างนะครับหุ้นตัว NASDAQ Technology ลงแน่นอนนะครับ bond yield เด้งขึ้นมา 4.5 bond yield 2 ปี 10 ปีอยู่ที่ 4.2 นะครับ เด้งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะมีการ sell on fact ได้นะครับ เพราะตลาดคาดกันอยู่แล้วนะครับตั้งแต่พาเวลประกาศละ2-3 วันเล่นกันไปละนะครับ ส่วน sector นะครับ อันนี้ก็เอาตัวแทนเป็น ETF ของ sector ต่างๆ ของสหรัฐอเมริกา 11 sector มาลองดู performance เทคโนโลยีลงเยอะที่สุด ตัวถ้าไม่ใช่เทคโนโลยี consumer discretionary นะครับ จะเห็นว่า 3 ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นตัวนำตลาดในเครื่องขึ้นมานะครับ อันนี้เนี่ยผมเรียงตาม risk on risk off แล้วกันนะครับ ก็กลับปรากฏว่าตัวที่ sector ที่ perform ดีๆเนี่ยก็กลับเป็น real estate นะครับ laggard มาตลอดนะ แต่ก็เริ่มขึ้นมาแล้ว ก็แสดงว่าตลาดพยายามขุดแล้ว ว่า ตัวไหน underperform laggard มากๆ ก็อาจจะเอามาเล่นในเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ก็ต้องดูไปจนถึงอาทิตย์หน้าว่าแนวโน้มยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า แต่เราเริ่มเห็นทรายอะไรบางอย่างของวันนี้แล้วนะครับ น้ำมันขึ้นมา เล็กน้อยนะครับ ตอนแรกเนี่ยมีพายุเบอริลมา แล้วก็ตลาดมีความกังวล ก็หุ้นพลังงานกลุ่ม Energy ก็โดนเทขายมา อันนี้ก็ถือว่า Impact ไม่ได้ เยอะอย่างที่คิดไว้นะครับ ก็ยังยืนอยู่ที่ 82 เหรียญ ก็ยังอยู่ในระดับค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ทองลดลงเล็กน้อยนะครับ US ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ บาทแข็งเลยนะครับ 36 ต้นๆแล้วนะครับจากอาทิตย์ที่แล้วที่แบบ มาจาก 36 ปลายๆ อันนี้คือตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ ถ้าดูเอเชียนะครับ ยุโรปและเอเชียยุโรปยัง เปิดก่อนสหรัฐยังสะท้อนข่าวดีในเรื่องของ ลดดอกเบี้ยอยู่นะครับหุ้นยุโรปก็บวกขึ้นไปนะครับ ขณะที่หุ้นญี่ปุ่นเอเชียเช้านี้ญี่ปุ่น นิเคอิ225ลบเกือบ 2% ลบ 2% นะครับ โทปิกลบ 1% MSCI เอเชียลบเล็กน้อยนะครับตอนนี้เริ่มเปิดตลาดแล้วเกาหลีเปิดตลาดแล้วลบ 1.35 โดนเทขายก็คิดว่าน่าจะโดนเหมือนกันพวกที่ขึ้นมาพวกไต้หวันนะครับ TSMC นะครับ Samsung SK Hynix นะครับพวกที่เป็นพวกเซมิคอนดักเตอร์ที่ขึ้นมาอย่างร้อนแรงน่าจะโดน take profit ตาม NVIDIA นะครับ อินสวนนะครับ และกาดก่อน นะฮะก็ ลงมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าเมื่อวันสองวันก็เริ่มตีมีการ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับก็อาจจะรอความชัดเจนเรื่องนโยบายการประชุม ทางการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการเศรษฐกิจเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านเรายังไม่เปิดตลาดสิงคโปร์เปิดแล้วบวกนะครับก็ ดูแล้วก็ยังถือว่าเป็น sector rotation ก็ยังไม่ panic อะไรมากมายนะครับ ทีนี้มาดู ตลาดหุ้นที่น่าสนใจนะครับก็คือตลาดหุ้น ฮ่องกงกันดีกว่า นะครับที่เริ่มมีการ rebound ขึ้นมา ฮ่องกง ขออนุญาตนะ ฮั่งเส็ง Index นะครับ ก็เริ่มเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เริ่มขึ้นมา2วัน ทุก sector นะครับไม่ใช่ sector ใด sector หนึ่งนะครับเมื่อวานอาลีบาบาก็ขึ้น JD.com นี้ก็ขึ้นดีก็เรามีลุ้นแล้วกันก็วันนี้ก็อาจจะติดตามการ rebound ของฮ่องกงนะครับแล้วก็ผลกระทบต่อหุ้นเอเชียพวกเซมิคอนดักเตอร์ที่ขึ้นมาเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับ มาดูกราฟ real time กันบ้างนะครับก็ perform สุดตอนนี้น่าจะเป็นฮ่องกงนะเช้านี้นะครับ แล้วก็ขอดู อเมริกาเล็กน้อยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแรงขายทำกำไรมาจากที่ขึ้นมาตลอดทางนะครับมีการย่อตัวลง ในช่วงต้นเดือน ช่วงก่อนสงกรานต์ช่วงสงกรานต์นะครับเมษายนนะครับแล้วก็ไปต่อแต่ว่าไปครั้งนี้ก็จะเริ่มเห็นอันนี้น่าจะเป็นแท่งแดงที่ใหญ่ที่สุดในรอบเดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับลองมาจากแท่งนี้ก็ลองดูว่าการ correction นี้จะมีการปรับตัวลงมามากกันมากขนาด ครับ ดัชนี NASDAQ ก็เห็นได้ว่ามีขึ้นมานะครับแต่ก็ ยังสามารถยืนเหนือพวกค่าเฉลี่ยได้นะครับพวกเส้นๆนี้ก็คือค่าเฉลี่ยในแต่ละ period นะครับก็มองคร่าวๆได้แล้วกันนะครับว่า เป็น จุดรับหรือเปล่านะครับก็แต่ก็ขึ้นอยู่กับ strategy ของแต่ละคนนะครับว่า ถ้างั้นมองซื้อไหมหรือว่าคนที่หลุด เส้นนี้จะขายอันนี้ก็แล้วแต่ละคนนะครับอันนี้ก็คงจะ อธิบายในภาพรวม เส้นสี ที่ลงมาก็คือเส้นค่าเฉลี่ย10วัน อันนี้ก็คือ NASDAQ ก็โดยรวมก็คือยังเป็นขาขึ้นอยู่ยังไม่ได้มีทรายว่ามันจะเป็นการกลับตัวจากขาขึ้นแล้วจะลงแล้วยังไม่ได้มองถึงขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าอาจจะตี เส้น ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับคนที่รอ take profit ถ้าหลุดเส้นนี้ ขึ้นมาก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องพิจารณานะครับอยู่แถวๆ 18,000 ประมาณ 18,800 18,283 นะครับถ้าวันนี้หลุดเนี่ยอาจ จะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ถ้า chart week นะครับจะเห็นได้ว่าดู chart week ก็ขึ้นมาสูงสูงแล้วนะครับถ้ามีการพักตัวเนี่ยอาจจะมองคนที่ไม่มีของรอย่อเนี่ยก็อาจจะ รอจังหวะนิดนึงก็ได้ครับเผื่อมันย่อปกติจะเห็นว่าย่อรอบที่แล้วก็ย่อมาระดับหนึ่งนะฮะย่อมาระดับหนึ่งแล้วตีขึ้นไป อาจจะมองแต่แถวเส้น เหลืองก็ได้บริเวณ 1,600 กว่าๆถ้ามีการ correction จริงนะครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า คนจะรอซื้อยังไงก็เดี๋ยวมาประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าดู ญี่ปุ่น ที่ new high ตลอดนะครับ อันนี้ใน chart week นะครับก็ทำ new high แต่ว่าพอวันนี้ลงก็ทำให้ แท่งลงมานะครับกราฟ day ก็ดูว่ามีการสัญญาณของการย่อตัวนะครับ ฮ่องกงเป็นยังไงบ้าง ฮ่องกงเริ่มเห็นว่าพยายาม จะฟื้นพยายามจะเด้งนะครับ คือถ้าเป็นแนวโน้มระยะกลางก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ แต่ว่าก็หวังว่าถ้าเกิดว่าอาทิตย์นี้ปิดสวย ดูเป็น chart week ก็ลุ้น ว่าจะทำ เหนือ high เดิมขึ้นไปบริเวณ 20,000 จุด ก็ลุ้นอยู่นะครับ SET Index เป็นไงยังไงบ้างนะครับ ที่ผ่านมาก็คือเป็น โดนถล่มกันเยอะนะครับว่าเป็น Index ที่ underperform ที่สุดในโลกนะครับ แต่ว่า 3-4 วันนี้ ก็ฟื้นตัวขึ้นมา รูปแบบทำเป็น double bottom นะครับ ก็ทะลุตัว W ตัวนี้ครับ ย่อไปแล้ว ถ้าใครดูก็คงมองบริเวณเดิมครับ บริเวณช่วงนี้ ก็มีลุ้นอยู่นะครับ ก็คือคำแนะนำก็คือ กราฟก็ไม่ได้แนะนำให้ซื้อให้ขายก็ขึ้นอยู่กับ strategy ของแต่ละคน อันนี้ก็ต้องดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งอันนี้มองดูในภาพรวมนะครับ น้ำมัน มีเรื่องของพายุมันทำให้แกว่งลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ฟื้นขึ้นตัวมา ก็ยังอยู่ในระดับ 85 นะ แต่แถวนี้แถวเหนือค่าเฉลี่ย นิดหน่อยนะครับ ก็ใครที่เล่นรอบน้ำมันก็ดูไว้เป็นกรอบได้นะครับ เกือบเกือบ90 ก็อาจจะเป็นจุดที่ take มองเป็น high แล้วก็จุดรับก็ประมาณถ้าหลุด 75 อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็น opportunity ก็มองเป็นกรอบไปนะครับ ค่าเงินบาท ค่าเงินบาทมาอยู่ที่เส้น อันนี้คือจุดที่ point ที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับค่าเฉลี่ย 200 วัน ปกติอ่ะ200 วันอยู่ รอบที่แล้วก็ 200 วันอยู่ คราวนี้ก็มา 200 วันก็ ดูลงมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อ ก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับ บริเวณ 36 บาทถ้วน แต่แถวนี้จะเป็นจุดรับของค่าเงินหรือเปล่าที่แข็งค่า มารอบนี้นะครับ ทองคำ ทองคำเหมือนอยากจะขึ้นนะครับ ก็รอให้ทะลุ high ใหม่เข้าไปนะฮะดูทะลุ high ใหม่ประมาณ 1,450 เหรียญ ตอนนี้มันอยู่ประมาณ 2,400 ทะลุ high ประมาณ 2,450 ก็ยังมีแนวโน้มที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับสำหรับน้ำมันนะครับ ก็อันนี้คือการอัปเดต ในวันศุกร์นะครับเช้าวันศุกร์ประมาณก่อน 9 โมงเช้านะครับเดี๋ยวถ้ารายละเอียด ตลาดมีมากขึ้นนะครับก็อย่าลืมติดตามได้ใน Weekly Update นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณสำหรับยอดวิวนะครับการติดตามใครมีความคิดเห็นก็สามารถ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับแล้วเราก็มีช่องทางโซเชียลมีเดีย จากทาง บริษัทนะครับ ในทางเว็บไซต์ www.wealthcertified.co.th ทาง Line @wcia แล้วก็ Facebook Fanpage Wealth Certified นะครับแล้วก็ทางบน YouTube Channel WCIA นะครับสำหรับ EP นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วก็ติดตามสำหรับ EP ถัดไปได้ในสัปดาห์หน้าครับขอบคุณครับ